สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนถอดปริมาณนะครับตามจำนวนชิ้นนะครับใน ตอนที่ 8 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตอนที่ 9 ก็จะเป็นการแก้ไขชื่อ Family นะครับและการเพิ่ม ส่วนเพิ่มพารามิเตอร์นี่เดี๋ยวผมจะ ใส่ เป็นในตัวนี้นะครับตอนที่ 11 นะครับมัน ไอเนี่ย เดี๋ยวไปทำในตอนที่ 11 นะครับการ ใส่พารามิเตอร์เพิ่ม โดยใช้ปลั๊กอินนะครับ โดยใช้ปลั๊กอิน ก็นี่ก็คือถอดปริมาณเนี่ยเราก็ต้องไป เรียกว่า create schedule นะครับ ถ้าเป็น เรียกว่า schedule ไปสร้าง schedule นะครับเพื่อที่จะถอดปริมาณ แล้วก็จะไปที่ Revit นะครับ ไปที่ Revit ไปเปิดไฟล์ ตอนที่ 8 นะครับ ผมเปิดประปานะครับ ได้นะครับนี่เมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้เปิดไฟล์แอร์แล้วมันไม่เปิด เดี๋ยวผมลองอีกทีนึง เป็นอะไรของมัน <coughs> เซฟก่อนนะครับ โอเคเมื่อเรา เปิดมาแล้วนะครับ เป็นของประปาก่อนนะพอดีเปิดของแอร์แล้วมัน เปิดมาแล้วมันเหมือนปิดไปเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาถอดปริมาณตามจำนวนของ ขนาด อันนี้ครั้งก่อนนะครับก็คือ fitting เนี่ย ผมได้ถอดเป็นความอะไรนะ ตามขนาดและจำนวนนะครับ ผมก็ถอดไปแล้วนะครับในเรื่อง fitting เนี่ย elbow อะไรพวกนี้ เนี่ยถอดไปแล้ว นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมา สอนใหม่นะครับ ไฟล์ของระบบแอร์น่าจะมีปัญหานะตัวนี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนชื่อมันนี้ ผมเปิดได้แล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น HVAC นะมันถึงจะขึ้น เมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราได้ถอด schedule ของ พวกนี้ไปใช้นะครับ พวกพื้นที่เนาะ แล้วก็มี คือวันนี้ก็คือจะถอด ตามจำนวนนะครับตามจำนวน ก็คือตัวนี้นะครับถอดปริมาณตามจำนวนชิ้นนะ ถอดปริมาณตามจำนวนชิ้นนะ ถ้ามันเป็น fitting นะครับ เนี่ยมันเป็น fitting เนี่ยมันจะ เป็นชื่อ มันจะใช้พารามิเตอร์แบบ VLOOKUP นะครับก็คือ ใช้ family ตัวเดียวแล้วเวลาเขียนไปเนี่ยสามารถขยายขนาดได้นะครับตามพารามิเตอร์ตาม VLOOKUP นะครับตาม ขนาด เวลาเราถอดปริมาณออกมาเราก็จะ ได้นะครับ เราต้องโชว์ sizing ตัวนี้มันขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ผมถอด ของ ในงานประปาเนาะอันนี้ของในงานประปา นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาถอดของ Air บ้างนะครับ ของ ระบบ HVAC บ้างนะครับ HVAC เนี่ยถ้าจะถอด ที่ถอดเป็นจำนวนได้นะครับ ก็จะมี fitting เหมือนกันนะครับ fitting แล้วก็มีเครื่องนะครับ ในนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน ส่วนเครื่องผมก็ได้ถอดปริมาณมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เครื่องนี้ก็จะนับเป็นจำนวนชิ้นเหมือนกันนะครับ แล้วเป็นตัว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดปริมาณ Mechanical Equipment นะครับ ถ้าเราอยากถอดปริมาณอะไรนะครับ ให้เราไปจิ้มตรงนี้ นะครับ จิ้มดูที่เครื่องแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ด้านซ้าย Mechanical Equipment เนี่ยก็คือมันอยู่ใน category ของตัวนี้นะครับ แล้วก็ สมมติว่าเราจะถอด Air Terminal นะครับ ถอดกิวแล้วก็คลิกตรงนี้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ ส่วน Air Terminal เนี่ยผมก็ถอดเป็นจำนวนชิ้นเหมือนกันนะครับ แล้วเวลาเราจะไปถอดเราจะคลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะครับ New Schedule Quantity นะครับ เลือก Air Terminal นะครับ ในด้านซ้ายนะครับ ก็คือจะเป็นพวกพารามิเตอร์ของ Family นะครับ เราก็จะเอา ที่สำคัญนะครับ ก็จะมี Family Name นะครับ แล้วก็ Type Name Type เฉยๆแล้วก็จะมีเขานะครับเขาเนี่ยต้องเอามาแน่นอนก็คือเป็น นับจำนวนนับนะครับ แล้วก็ description เราอยากใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็มี พอละ แล้วก็ไปที่ sort เรียงตามชื่อ family type นะครับ แล้วก็ กด Grand Total ตรงนี้มาที่ formatting นะไปที่เขา เลือกเป็น calculate total นะครับ กดโอเคดู นะครับ ก็จะได้ จำนวนทั้งหมดนะครับของ view นะครับที่เราติดตั้งไปที่เรา ใส่ไปในโมเดลนะครับ ทีนี้ อย่างผมทำนะครับ ผมจะแยกชั้นออกมานะครับ โดยที่อยากให้รู้ว่าแต่ละชั้นเนี่ยเราจะ breakdown เรารู้ว่ามันของชั้นไหนบ้างนะครับ เราสามารถถอดปริมาณแยกออกมาได้ก็คือเราจะใส่พารามิเตอร์คำว่า floor เข้าไปนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะลองลบออกไปดูนะครับ ผมจะใส่คำว่า level แทนนะครับ ผมก็จะไปที่ นี่นะครับ ผมจะไปเพิ่มนะครับโดยการที่ ไปใช้ plugin ตัวหนึ่งนะครับ ใช้ plugin ตัวหนึ่ง ใน plugin ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผม ตัวนี้ กด โอเคดิ ใน plugin ตัวนี้นะครับผมจะสอนไว้ใน ตัวนี้นะครับตอนที่11นะครับจะสอนเพิ่มในตอนนี้นะครับอันนี้มันผมจะสอนวิธีลงด้วยครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมสวิตช์กลับมาที่หน้าของประปาเนาะเพราะว่า อีกไฟล์หนึ่งตัวนี้มันกำลังหมุนอยู่ นะครับ สวิตช์มาหน้านี้ เพื่อที่จะ อย่างคำว่า floor ตรงนี้นะครับ เราสามารถ add parameter เพิ่มได้ที่พูดเมื่อกี้เนี่ย ตัวนี้มันเหมือนมันจะค้างนะครับ ทำไมมันติ้วติ้วเลย ทำงานใน Revit นะครับมันชอบถ้าไฟล์ใหญ่ๆเนี่ยมันจะชอบค้างนะครับชอบ ปิดโปรแกรมไปเองนะครับถ้าเราทำงานเนี่ย เรายังไม่ได้เขียนอะไรเนี่ยให้เรากด save ไว้ก่อนนะครับ Ctrl S save อะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเกิดว่าเราเขียนไปนานแล้วมัน error มัน hang เราจะใช้งานอะไรมันไม่ได้ นะครับ อย่างตัวอย่างไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย มันหมุนติ้วอยู่เนี่ยนะครับแสดงว่ามัน ไม่ได้ละนะครับผมก็จะปิดมันไป ปิดมันไปเลยนะครับ ผมก็ไปเปิดตัวใหม่ขึ้นมา ระหว่างที่เปิดตัวใหม่ขึ้นมาก็ของระบบ HVAC เนี่ยผมก็กลับมาที่หน้าของระบบประปานะครับเพราะว่าไอ้ตัวนั้น มันปิดไปมันค้าง ถามว่าถ้าเราอยากใส่พารามิเตอร์เพิ่มเข้าไปในช่องตรงนี้นะครับแต่ว่าในตอนที่ ไม่ได้ใส่ใน Family นะใส่ในโปรเจกต์นะครับ มันจะมีอยู่2ที่ก็คือ อันหนึ่งก็คือใส่ใน Family ของ Fitting นะครับของ Family ในตัวของพวกนี้นะครับ สมมตินะเราอยากใส่ Family เพิ่มในตัวนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นโปรเจกต์ Family มันเป็นโปรเจกต์แล้วมันเป็น Family Parameter นะครับ แล้วมันก็จะมี Project Parameter นะครับ มันมีอยู่2มันแยกกันอยู่นะครับ ถ้า Project Parameter สมมติว่าผมคลิกเข้าหอตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถใส่ Parameter ในโปรเจกต์ตัวนี้อย่าง floor ตัวนี้ที่ผมใส่ไปเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ได้นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับว่าผมไปใส่เพิ่มยังไงนะครับ วิธี พื้นๆนะครับของ Revit นะครับ ก็คือเราต้องไปสร้าง ใน Project Parameter ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป add มา ตรง add ตรงนี้คือว่า share parameter ตรงนี้นะครับ แล้วกด select นะครับ ก่อนที่ จะเป็น ไอตัวนี้นะครับ เราก็จะ ต้อง edit ตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะต้องไปสร้างพารามิเตอร์นะครับ ชื่อว่า share parameter นะครับ เห็นไหมที่ผมใส่คำว่า floor ตรงนี้ นะครับ แล้วผมก็กด new นะครับ เป็น ระดับชั้นหรือ ตัวอย่างนะครับ การใช้งาน ในพื้นที่ สมมตินะแล้วผมก็ใส่เป็น text นะครับลองกด add ตรงนี้เข้ามาก่อน พอได้ตรงนี้มาปุ๊บเรากดตรงนี้นะครับให้มันอยู่ในนี้ นะครับ เป็นเลือกเป็น text เราอยากให้คำว่าการใช้งานในพื้นที่เนี่ยให้มันไปอยู่ที่ไหน ให้มันไปอยู่ในหมวดของ ที่เราเห็นก็คือ fitting เนี่ย หรือทั้งหมดก็ได้นะครับ เราอยากให้มันไปอยู่ในส่วนของ fitting ไป fitting ไป accessory อะไรพวกนี้นะครับ สมมตินะ เราอยากให้มันไปอยู่ เราก็กดโอเค เราก็กดโอเค อันนี้คือ project parameter นะครับพอเรากดตรงนี้เข้าไปปุ๊บ เห็นไหม เราจะเห็น อยู่ในนะคำว่า text นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ การใช้งานในพื้นที่เนี่ย เราสามารถจะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้ใน fitting ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้คือ basic นะครับ ที่เราไป add parameter มา แล้วมันก็มีอีกอย่างนึงก็คือเราจะต้องใช้ plugin นะครับ ชื่อว่า Deluge นะ Deluge เนี่ยก็จะมี parameter ตัวนี้นะครับ parameter เนี่ยเราก็จะเห็นคำว่า project parameter ตัวนี้ก็คือการใช้งานในพื้นที่มันโผล่เข้ามานะครับ สมมติว่าตัวนี้นะครับ ผมไม่อยากใช้นะครับ มันเป็นของ นี่ ผมก็จะ delete อยู่ตรงไหน next นะครับ Delete parameter ผมลองกด เห็นไหมมันก็จะเอาไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ผมก็จะลบมันทิ้ง แล้วก็ for ผมไม่ลบทิ้งนะครับแล้วก็ กด next มันก็ปิดไป ทีนี้ในพารามิเตอร์ของเราเนี่ยมันก็จะ ไม่มีไอ้ตัวนั้นอยู่นะครับ level ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนชื่อมัน เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้ไหม เปลี่ยนชื่อไม่ได้ มันก็จะบอกว่า floor เนี่ยอยู่ใน category ของอะไรนะครับ อย่างไอตัวที่เรา add มาใหม่เนี่ยก็จะบอกเราเลยว่า ใช้คำว่า pipe ไป accessory pipe นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยาก add เพิ่มนะครับ กลับมานี่ก่อน add parameter นะครับ parameter 001 นะครับการใช้งานในพื้นที่สูง 2เลือก text แล้วก็ instant มันคล้ายๆกับตัวบนนะครับแล้วก็กด next category เนี่ยสมมติว่าผมเปลี่ยนให้มัน เราสามารถกรองได้นะครับ เอาเฉพาะ piping นะครับ แล้วผมก็เลือกเหมือนเดิม แล้วผมก็กดโอเคเห็นไหม นี่ ไป terminal กด apply เดี๋ยวเรามาลองมาดู fitting ตัวนี้สิ เราก็จะเห็นว่าพารามิเตอร์ที่เราเพิ่มเข้ามามันก็จะอยู่ในนี้นะครับ อันนี้คือสอนเสริมนะในตอนที่ 11เดี๋ยวผมจะเอาโปรแกรมให้ลงแล้วก็ลองทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นะครับ เราได้ถอดปริมาณตาม จำนวนนะครับ อย่างของระบบปรับอากาศนะครับ HVAC เนี่ย ยัง อย่างในระบบประปาเนี่ยตู้ดับเพลิงที่เราเคยถอดมันเป็น mechanical equipment เนี่ยมันก็ถอดคล้ายๆกัน เนี่ย ถ้าประปานะครับมันจะมีอันนี้อีกอันนึง ก็คือพวก ไม่ pipe fitting ก็ plumbing fixture นะครับplumbing fixture เห็นไหม ตัวนี้นะครับมาที่ประปานะครับเปิด2อัน HVAC ระบบประปาแล้วถอดเราจะถอด fixture เอาคลิกตรงนี้ ครับแล้วก็เลื่อนเลยนะครับมันอยู่ในหมวด category ของไปเนาะแล้วก็ตัวอื่นที่เราไม่ได้ทำแล้วก็ปิดไปก่อน คือใน list category เนี่ยเราสามารถถอดได้ทุกอย่างนะครับที่อยู่ในนี้นะครับถอดได้หมดเลยนะครับ ถอด room ถอด switch system ถอด pipe ถอด pipe system เนี่ย pipe system ยังถอดได้เลยนะครับ มีกี่ระบบ แต่เราค่อยถอด นะครับเดี๋ยวลองไปดูคำว่า plumbing fixture นะครับ เหมือนเดิมนะครับวิธีหลักการก็ไปที่ family ไปที่ type นะครับ ไปที่จำนวนนะครับ ไปที่อะไร อะไร จำนวน ชะ floor แยกเป็นชั้นก่อนแล้วกัน แยกตามชื่อ แยกตามไทย ขาดอีกอันหนึ่งก็คือน่าจะเป็นไซส์นะครับ ขนาด มีไหม อ๋อไม่มีอ่ะ ไม่มีขนาด เวลาเราจะ ทำถูกขนาดหรือไม่ถูกขนาดเราต้องตั้งชื่อมันถูกนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไม่บอกขนาดเราได้ กดโอเค ไปที่ format ก่อน ไปที่เขาเนี่ยเลือกเป็น calculate total เนี่ยมันก็จะออกมานะครับ ชื่อถูกนะครับ อย่างช่อง service เนี่ยเวลาเขาปั้นเนี่ยเขาปั้นไปใน plumbing fixture มันก็จะมาเจออยู่ใน plumbing fixture นะครับ เนี่ย แล้วแต่ว่าเราปั้นถูกหมวดหรือเปล่า เนี่ยครับง่ายต่อปริมาณ ก็มากดตรงนี้ แกน total กดตรงนี้ออกดูสิ ครับมันก็จะ summary ให้เรา มาที่ระบบปรับอากาศ ทีนึงนะครับ เราได้ถอดกิวมาใช่ไหม แล้วก็ที่ผมบอกว่าจะ add parameter เข้ามา ก็คือ ใช้ได้อยู่นะครับใช้ parameter manager ตัวนี้2อันนี้ผมไม่เอานะผมก็ delete ออกจากระบบของเราไป อันนี้คือพารามิเตอร์ที่ผมใส่เข้าไป ผมก็จะ ลบมันทิ้ง หยิบลบในนี้ได้เลยนะครับ ง่าย ถ้าเราจะ add เพิ่มเข้ามาแล้วก็ add เข้ามาพารามิเตอร์001กด next เลือก จะเปลี่ยนชื่อมัน อะไรนะ ยี่ห้อ แล้วก็ supplier แล้วก็เลือกเป็น add terminal กด apply มาที่ field นะครับ แล้วก็จะเห็นแม่ยี่ห้อครับแล้วก็มี floor นะครับ เนี่ยตัวยี่ห้อนี้มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เราสามารถที่จะใส่ ลงไปในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจบนะครับทีนี้ นะครับต่อเป็น ไปต่อที่ตอนที่9นะครับ